ถอนครับปลาอะไรโดน ปลาหมอ ถอน โดนอุ้ย นี่ไงอุ้ยปลาหมออีกหนึ่งตัว คอยได้คอยโดนเฮ้ย โดนปลาอะไรวะวิ่งแล้วโอ้โหตะเพียน เฮ้ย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  โดนวิ่ง นี่ครับ โอ้โหตะ ถอนนะ โดน โดน ปลาอะไร เฮ้ยโอ้โห ปลาอะไรวะเนี่ย เฮ้ยกระมัง
ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับรวมถึงนานานักตกปลากันด้วยครับผม ช่วงเช้าๆครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาตกชิงหลิวกันบ้างนะครับ ก็สืบเนื่องจาก ตกหน้าดินแล้วปลาไม่ค่อยเข้ายัง เข้ามาตกกันนะครับผม ก็เลยช่วงเช้านี้มีเวลาว่าง แป๊บนึงก็ มาตกชิงหลิว ก็เป็นไม้หลังล้างควายนะครับวันนี้ก็ใช้คันระยะ 45ครับผม จะ ตกเป็นแบบสองตะขอนะครับผมวันนี้ ก็ ตะขอมันก็จะเกี่ยวไอ้นี่ครับเหยื่อเย็นครับ เพราะว่า หมายที่นี่มันมี ปลาหมอช้างเหยียบนะครับ คือ เอามาลองดูครับส่วนอีกหนึ่งตะขอนั้นก็จะ ใช้เหยื่อที่เราผสมมาเหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้ก็ได้เตรียมอุปกรณ์แล้วก็ ตั้งทุนอะไรเซตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมาตามลุ้นกันนะครับว่าเช้านี้จะมีผลงานหรือไม่นะครับ กับงานชิงหลิวของเรานะครับผม นานๆได้เข้ามาตกสักทีนะครับ ชิงหลิว ผมมัวแต่เพลินหน้าดินนะครับ พอเว้นไป 2-3 วันนี้ ปลาไม่เข้าเลยนะครับผม รู้สึกแปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับ ช่วงเช้าๆนี้ก็อากาศเย็นนะครับ บางเช้าก็ฝนตกนะครับในช่วงวันสองวันที่ผ่านมา ครับผมมาจะมาตามดูผลงานกันนะครับ ว่า จะมีผลงานหรือไม่ หมายหน้าดินเราตรงนู้นก็ เหมือนมีเขามาตกปลากายหรือไม่ก็ตก ปลาชะโดนะครับนู่น ก็เลาะฝังนั่นก็ วางอวนวางตะข่ายนะครับ มาครับผมตามลุ้นกันนะครับนี่ ตะขอใช้ เหยื่อเย็นหรือเหยื่อฝ้ายนะครับ ตะขอก็เหยื่อของเรานะครับที่ปั้นมา ลุยครับ ยังไงแล้วก็ ขอให้มันมันมั่งนะครับผม หน้าดินไม่มานมานานนี้แล้ว หลังๆควายก็มานวันนั้นวันเดียวเลยนะครับผมมาอีกทีนึง ไม่มีตัวเลยนะครับไม่ได้ ถ่ายแต่ว่าไม่มีตัวก็เลยไม่ลงนะครับหน้าดิน โอ้โห <laughs> ไม่รู้กินตะขอไหนนะครับ จะโดนเหยื่ออะไรนะครับมันจะกินเหยื่ออะไรของเรา โอ้โห ไม่โดนครับผมหมายที่สองก็ยังนะครับ ยังเอาตัวไม่ได้ครับผม ไง <laughs> ยกขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อแล้วดูปลาอันนี้นะครับหน้าดินก็ปลาอันนี้นะครับผมปลาสร้อยเนี่ย กินเหยื่อฝ้ายด้วยนะโอ้ ไปครับผมพักใหญ่ๆแล้วนะครับยังไม่ได้ตัวเพิ่มเลยนะครับ ติดเป็นสวะมานะครับผม โอเคจะเปลี่ยนมุมมั้งนะครับ โอเคครับผมตามกันต่อครับไป ลุยครับ เลี้ยวก็ยังตามหาตัวยากอยู่เหมือนเดิมนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวปั้นเม็ดสองตะขอเลยนะครับ เดี๋ยวฝ้ายไม่เอาแล้วละ เอ๊ะ โอ้โห ทุนยังไม่ทันจะตั้งเลยนะครับผม ดึง เอาละครับ ตะเพียนก็จะได้ พักใหญ่ๆเลยนะครับ โอเคครับผมลุยต่อครับ โอ้ยหลุด ตัวครับผมกินทอนครับ ตะเพียนครับ แดดก็แยงตานะครับตอนนี้ มาหนึ่งตัวครับผมกินเดี๋ยวตั้งแต่ยังไม่ตั้งทุ่นเลยนะ ปลาสร้อยครับกินทอนเหมือนกันครับผม
มาครับผมตอนนี้ก็โมงจะ20แล้วนะครับเดี๋ยวเรามา ซูมทุ่นดูกันนะครับ ดูอาการกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้ววะ อย่างข้อเดียวนะครับ มัวแต่ปรับเลนส์กล้อง โอ้โหไม่โดนครับ ไปครับลุยเรื่อยๆครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้ววะ ยังครับ โอ้ย ถอนครับ ปลาอะไร โดน ปลาหมอ โอ้โห ปลาหมอกินลำ <laughs> เอาเหยื่อเย็นไม่กิน นี่ เต็มๆ ครับผม โอ้ ใหญ่ด้วย ลุยต่อครับผม เอาอีกแล้วครับ เอ๊ะ ไปแล้ว เอาไง โอ้ ค่อยๆ ไหล โอ้โห ถอน โดน อุ๊ย อุ๊ย นี่ไง อุ๊ย ปลาหมออีกหนึ่งตัว โอ้ ไซส์ดีด้วยครับ โอ้โห ไซส์เดียวกันเลย เต็มปาก <laughs> โอ้โห ปลาหมอช้างเหยียบนะครับ คอยได้คอยโดน เฮ้ย โดน ปลาอะไรวะ วิ่งแล้ว โอ้โห ตะเพียน <laughs> โอเคครับ มาอีกหนึ่งแต้ม ตามต่อครับผม โดนต่อเนื่องเลยนะครับ ตอนนี้นี่ ไปแล้ว เฮ้ย อะไรวะนะ มันลงแล้วก็ขึ้นนะครับ เมื่อกี้นี่ ลุยต่อครับ ดูนะครับ อาการ เอาไง โอ้โห วิด ดูนะครับ ดู เอาไง จะถอนหรือจะจวด น่าจะถอน โอ้โห มีอาการแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ยังวะ อุ้ย หลุด เฮ้ย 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 โดน วิ่ง นี่ นี่ครับ โอ้โห ตะเพียน อึ๊บ อื้อหือ อีกหนึ่งแต้มครับผม เต็มปากครับ โมง 40 กว่านาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กินอยู่เรื่อยๆ นะครับผม ตามต่อครับ ไปละ เอาไง ถอนนะ โดน โดน ปลาอะไร เฮ้ย โอ้โห ปลาอะไรวะเนี่ย เฮ้ย กระมัง <laughs> กระมังครับผม โอ้ ใส่พอสวยๆ เลยนะครับ กระมัง ไปครับผม ตามต่อครับ โดน นี่ มาแล้วครับ รัวๆ เลย ต่อเนื่องครับ ตะเพียน อุ้ย ตกบกพอดี <laughs> ไปครับ ต่อครับ ตะเพียนนี่มันชอบกินถอนนะครับ เวลาเราวัดมันชอบหลุดครับผม ไม่เป็นไรครับ ก็วัดให้เต็มแรงไปเลย นั่น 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 โดนอีกแล้ว อะไร โอ้โห ปลาหมอรุ่นเล็ก <laughs> โอเค มาอีกหนึ่งแต้มครับ เอ๊ะ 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 ปลาอะไรครับ <laughs> กินไปตั้งแต่แค่ลงเลยนะครับ โอ้โห ตะเพียน เล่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  นี่ โอ้ โยนลงไปกินเลยวะ <laughs> มีอาการแล้วครับ ค่อยไปแล้ว โดน นี่ ตะเพียน ไซส์เล็กครับผม เฮ้ย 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 โอ้ย อะไรวะ โอ้ย หลุดอีกแล้ว อะไรวะน่ะ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ 2 โมงแล้วนะครับ ก็ขอส่งเป็นไม้สุดท้ายแล้วกัน ได้ไม่ได้ก็ไม่ว่ากันนะครับ มีอาการครับผม ค่อยๆ ไปวะ โดนครับ นี่ปลาหมอ โอ้โห ไซส์ดีเลย หนึ่งตัวปิดท้ายครับผม สวยงาม โอเคครับผม ตอนนี้ก็ความบันเทิงก็ได้ <laughs> จบลงไปแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาไปอยู่ชั่วโมงใกล้ 20 นาทีโดยประมาณนะครับ ก็ได้ปลามาหลากหลายชนิดเลย ปลาหมอ ปลาตะเพียน ปลาสร้อยนะครับ ก็ช่วงแรกๆ นี่ใช้เหยื่อเย็นหนึ่งตะขอ แล้วก็เหยื่อตะปองผสมเองหนึ่งตะขอนะครับ ก็ไม่ค่อยกินนะครับผมช่วงแรกๆ แต่พอมาหลังๆ นี่เริ่มเข้าทีๆ เลยนะครับผม ก็อาจจะช่วงนี้มันโล่งมากนะครับ หมาย ปลาก็เลยจะเลาะอยู่ข้างๆ นะครับ ก็วันนี้ตกเป็นระยะ 4-5 นะครับ ลืมบอกครับผม ก็ได้ปลามาจำนวนแค่นี้นะครับ โห ถือว่าโอเคเลยนะครับผม ก็มาถึงก็แค่อ่อยไว้กำมือเดียวนะครับ ได้ปลาไป โอ้ สุดยอดครับผม ถือว่าโอเคนะครับ กับเวลาน้อยๆ ของตะปองนี่ ก็หมายเดิมครับ หลังรางควาย ยังไงแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับผม ว่าตะปองจะไปทำอะไรกันอีกนะครับผม ก็อาจจะมานั่งตกชิงหลิว แต่ก็อาจจะเปลี่ยนระยะนะครับ ดูก่อนครับ ก็จะตกใกล้ๆ ผักบริเวณนี้นะครับ ไปครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย เดี๋ยว